สีสีเหมือนกัน ฉันจะทำปืนยิงสบู่สุดน่ารัก ฉันจินตนาการได้แล้วฟองสบู่มากมาย และเยอะมากจนฉันจมอยู่ในนั้นนะ มันนุ่มและก็นิ่ม เยี่ยม อีนิดเป็นอะไรนะ โอ้ฉันมัวแต่ฝันกลางวัน แต่ว่านี่มันใช้ได้เลยนะ ไอเดียแล้วมันดูเหมือนฟองสบู่เลยอะทีนี้ฉันแค่ต้องวาดปืนเท่านั้น งานนี้สบายมาก พอวาดปืนเสร็จแล้วก็ได้เวลาลงสีกัน อีกนิดเดียวก็เสร็จแล้ว กลับด้าน ยูฮูฉันทำเสร็จทันเวลาพอดี สาวๆเวลา แค่ต้องกลับด้านค่ะ อีกนิดเดียวเท่านั้นก็จะได้แล้ว ติงต้องการอะไร เออก็ได้ เธอช่วยสิ เอออะไรกันเนี่ย ไม่ตลกเลยนะเวนส์เดย์ ขอโทษค่ะ อีนิดเป็นยังไงบ้าง โอ้ น่ารักจังเลยนะ อีนิดเธอชนะแน่นอน รับรางวัลของเธอไป เย้ ทีนี้ฉันสามารถสร้างฟองสบู่เยอะๆได้แล้ว ฟองสบู่เต็มไปหมดเลย เมืองทั้งเมืองเต็มไปด้วยฟองสบู่ เธอทำอะไรเนี่ย ช่วยด้วย